เห็นบอกว่าตุ๊กตามีคำถามเคลียร์ใจมาถาม ถามอะไร
ใช่ค่ะพี่ๆคือหนูแบบสงสัยมาก ไม่รู้เป็นอะไรเว้ยพี่แกอะ พี่ทำอะไรไว้ บอกมา
ทำอะไร ทำอะไร
วันนั้นนะคะทุกคนคือหนูเข้าไป ดูใน TikTok ซึ่งเราเป็นคน follow พี่เขาไปแล้วนะคะ follow พี่เขาไปแล้ว <laughs> แล้วทีนี้หนูเข้าไปดู เอ้า พี่มาริโอ follow เราด้วยแบบว่า ติดตามเรากลับด้วยแล้วก็เฮ้ยดีใจมากๆเลย
เออ เออ
พออีกวันนึงไม่ได้เป็นเพื่อนแล้ว <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> ไม่พี่ก็จะเป็นเป็นคนแบบติดตามใครแล้วก็จะชอบเลิกติดตามแล้วก็ติดตามไปติดตามมาเป็นอย่างเงี้ยอย่าถือสาพี่เลย
หนูไม่ได้ถือสา
เออพี่ต้องติดตามหมดทุกคนตอนเนี้ย
ติดตามใคร ติดตามใคร ติดติดตามใครแบบว่าติดติดตามใคร หนึ่งคนอะใคร
ไม่บอก
ผู้สาวเจ้านั่นแหละ
บอแมนโอ้ยคนน้อยใจ <laughs> โอ้ยอีหล่าคำแพง
ไม่คือหนูอยากจะบอกพี่โอว่าพี่โอคะถ้าพี่โอจะไม่ติดตามหนูไม่เป็นไรเลยแต่แต่พี่โอยังมาติดตามแล้วก็สอติดตามมันมันเจ็บหัวใจอะเข้าใจปะ
เออเดี๋ยวพี่จะไปติดตามใหม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรหนูหนูหนูไม่เป็นไรจริงๆ
<laughs>